สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กล้องของแบรนด์ Visionking นะครับ เป็นกล้องอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่มีจำหน่ายมาหลายสิบปีแล้วนะครับ เป็นกล้องคุณภาพสูงนะครับ จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับ แต่หกแบบนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่าต่างกันตรงไหนนะครับ ไอ้ตัวแรกนะครับ เบอร์แรกนะครับนะฮะตัวที่หนึ่งนี้นะฮะเป็นตัวสามเก้าสามสอง สามเก้าสี่สิบนะครับกำลังขยายก็ สามถึงเก้า เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็สี่สิบมิลนะครับนี่นะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ไม่มีไฟนะครับนะฮะ รุ่นที่สองก็จะเป็นตัว สามเก้าสี่สิบ อี นะครับ มีไฟนะครับนะครับ ราคาอยู่ที่อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ สองรุ่นมีไฟนะครับ รุ่นที่สามก็จะเป็นตัว สี่จุดสอง คูณ สี่สิบ อี นะครับ มีไฟนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ข้อแตกต่างของของของไอ้สองรุ่นนี้ตัวเดียวกันนะครับ เนี่ย เนี่ยตัวเดียวกัน ข้อแตกต่างกันนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย หัวเขาจะหัวเขาจะออกเฉียงๆเห็นไหมฮะ เป็นหัวตัดนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวตรงเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างของเขานะครับ เนี่ย แต่ว่างานเนี่ยเหมือนกันนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เนี่ย เนี่ยหน้าเลนส์เขาเนี่ยสี่สิบมิลเห็นไหมครับ หน้าเลนส์เนี่ยสี่สิบมิลนะครับนะครับ ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ นะฮะปรับอ่า ปรับซ้ายขวาบนล่างนะครับ ตัวนี้ปรับซูม ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ เนี่ยงานสวยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะตัวแรกนะครับ ชุดที่สองนะครับ ตัวสามเก้าสามสองก็เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ งานเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ว่า หัวตัดกับหัวตรงเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ระบุมาได้เลยนะว่าชอบงานแบบไหนนะ เราก็จะจัดให้นะครับ ฟังก์ชันเขานะครับ ตัวนี้นะฮะ หน้าเลนส์เขาเนี่ย อ่า สี่สิบมิลนะครับ นะครับ ท่อยี่สิบห้า ไฟเนี่ยจะมีด้วยกันสองสีนะครับ สีเขียว สีแดง ปรับความสว่างในห้าระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ นะครับ ปรับในนะครับ เนี่ยปรับในนะฮะ เนี่ยเหมือนกันนะฮะ ปรับในนะครับ จะเป็นตัวปรับซูมนะครับ ปรับซูมนะ ตัวเป็นตัวปรับเลนตานะครับ งานสวยนะ งานคุณภาพนะครับ เนี่ย รุ่นที่สามนะครับ เป็นตัว สี่ อ่า สี่สิบสอง สี่สิบนะครับ นะ กำลังขยายก็ สี่ถึงสิบสอง เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็สี่สิบมิลเหมือนกันนะ ต่างกันที่เหมือนกัน หัวหัวหัวโดหัวตัดกับหัวหัว หัวหัวตรงนะฮะนี่ครับฟังก์ชันเขานะครับ ตัวนี้นะฮะท่อเขาเนี่ย หน้าเลนส์นี่สี่สิบมิลท่อยี่สิบห้า ท่อสี่ไอหน้าเลนส์สี่สิบมิลนะฮะ ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับตัวนี้ปรับไฟนะไฟจะมีด้วยกันสองสีนะครับ เขียวแดงนะฮะ ปรับความสว่างในระดับตัวนี้เป็นตัวปรับในนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ปรับซูมนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ปรับในนะ เนี่ย งานเขานะครับ เป็นอ่าสวยนะ เป็นแบรนด์ดังนะครับ งานใช้ได้เลยนะครับสวยงามนะครับ อ่าเส้นเล็งนะครับเส้นเล็งเขาเป็นแบบมินดอทนะครับ ตัวสามเก้าสี่สิบไม่มีไฟนะครับ เส้นเล็งเขานะครับนี่ครับ เนี่ยตัวที่หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะเส้นเล็งเขานะครับ อ่าเส้นเล็งอ่าของชุดอ่า หนึ่งอ่าสองกับสามนะครับเป็นตัวสามเก้าสี่สิบกับสี่สิบสองสี่สิบนะฮะ สองกับสามเส้นเล็งเขานะครับ เนี่ยเส้นเล็งเป็นแบบมินดอทนะครับ ไฟจะมีสองสีนะครับสีเขียวสีแดงนะครับ ปรับความสว่างได้ห้าระดับนะครับ ของแถมนะครับขานะครับ ขาอย่างดีหนึ่งคู่นะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ฝากระดกนะฮะ หนึ่งสามรุ่นนี้นะฮะนะครับเป็นฝากระดกทุกตัวนะครับแถมเป็นฝากระดกให้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับเป็นฝากระดกนะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งานนะครับพร้อมใบรับประกันหนึ่งเล่มนะครับ ผ่านนะครับสามก้อนนะครับ เนี่ยฐานสามก้อนนะครับพร้อมกับผ้านะครับหนึ่งผืนนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับ มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ